สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลฟ์ไซน์ เอ็ม เอ็ม ซี ซี และกลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลขับเขากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีครับแจกทุกวันเลยท้ายสเต็ปสามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกับลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับกัดหมักสุดยอดครับชนะเวิร์บวกไปสี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์สูงเลยครับส่วนคู่ต่อมาครับซัสซูโลเสมอสองประตูต่อสองนะครับโดนนำไปก่อนด้วยไล่ตีเสมอครับคู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำส่วนคู่สุดท้ายเจนัวชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้สเต็งแตกส่วนสกอร์สูงสองลูกตายทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนไม่บวกไม่ลบครับศูนย์บาทผลประกอบการรวมยังลบอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท วันนี้วันเสาร์สุดสัปดาห์ฮาเฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ลุ้นรับเครดิตฟรีสามร้อยบาทครับโดยคืนนี้มาลุ้นกันกับกลุ่มเพื่อนเทนฮากนะครับแฮชแท็กเลยกลุ่มเพื่อนเทนฮากต้องเอาใจช่วยแมนยูครับคืนนี้อย่าเพิ่งรีบปลดพี่โลนะครับเลี้ยงไข่ไว้อยู่แจกแต้มกันไปก่อนนะครับฮาดีวันนี้เจอลูตันที่กำลังหนีตายด้วยมันจะกลายเป็นเดาไม่ถูกเลยนะครับว่าสกอร์จะเท่าไหร่ดังนั้นทายสกอร์โดยคอมเมนต์ยูทูบของวันนี้ปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟห้าคนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ไลน์ไซน์ สี่ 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 สาม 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 แจกจริงครับ ทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่แน่นอนดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบโคจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่ม กับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันเสาร์ที่สิบเอ็ดตุลาครับคู่แรกก็คู่นี้เลยครับแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับลูตันเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับ ภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนแมนยูครับสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอศูนย์แพ้ห้ายิงได้สิบสองครับเสียสิบหกมีอยู่สิบแปดแต้มปัจจุบันอันดับที่แปดครับส่วนลูตันสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้เจ็ดยิงได้สิบเสียยี่สิบเอ็ดครับมีอยู่หกแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบเจ็ด เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับแมนยูเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็บุกไปแพ้โคเปนเฮเกนแบบหน้าเข่งหัวครับสี่ประตูต่อสาม สิบเกมล่าสุดของแมนยูชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ห้าชนะออดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ยมีห้าจากสิบเกมส่วนลูตันครับเกมนัดล่าสุดก็เป็นเกมที่เปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์เลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สิบเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกชนะออดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมเฮดเวทการเจอกันการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้เป็นเกมลีกครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับแมนยูบุกไปชนะลูตันได้ศูนย์ประตูต่อสามแล้วก็เป็นครั้งเดียวที่เจอกัน ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแมนครับแมนยูมีอยู่หกตัวนะครับคาเซมิโร่ครับมิดฟิลด์นะครับแล้วก็ลุคชอแบ็กซ้ายสองตัวครับลุคชอกับไทเลอร์ลามาเซียครับแล้วก็มีทอมมี่ดอยนะครับตัวนี้เป็นปีกขวาก็ยังไม่เห็นฝีมือสักทีครับกองหลังครับลิซานโดมาติเนสนะครับยังเจ็บอยู่แล้วก็จาดอนซานโชอันนี้ไม่ได้เจ็บนะครับแต่สันดานเสียส่วนลูตันครับผู้เล่นบาดเจ็บมีแบ็กซ้ายนะครับสองตัวแดนพอตกับอามารีเบลนะครับแล้วก็มีกองหลังตัวเซนเตอร์ครับแมตต์แอนเดอร์เซนครับมิดฟิลด์อีกหนึ่งตัวครับอัลแบร์ซัมมี่โลโกงกาครับแล้วก็มีกองหลังอีกหนึ่งตัวครับลิสเบิร์ก นัดต่อไปของทั้งคู่ครับแมนยูจะได้พักสิบห้าวันนะครับก่อนที่จะไปเยือนเอเวอร์ตันอันดับที่สิบหกครับส่วนลูตันได้พักสิบสี่วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับที่สิบเอ็ดครับก็จะมีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นครับ เรามาวิเคราะห์สถิติเตตาราคากระชากใจครับ หกเกมหลังสุดของแมนยูครับในพรีเมียร์ลีกจบด้วยสกอร์ต่ำกว่า สามจุดห้า ครับแล้วก็เกมเหย้าหกนัดหลังสุดจากเจ็ดเกมหลังสุดของแมนยูจบด้วยสกอร์ต่ำ สามจุดห้า ครับ แล้วก็แปดจากสิบนัดหลังสุดของลูตันจบด้วยสกอร์ต่ำ สามจุดห้า ครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้แมนยูต่อลูตันลูกครึ่งครับจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่สามลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าหก สูงต่ำเก้าสิบนาทีสูงต่ำครึ่งแรกนะครับกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดแปด กระแสการเล่นจากเอเชียบุกี้ให้แมนยูต่อเท่ากับในเว็บครับต่อลูตันลูกครึ่งคนเนี่ยรองคนเล่นแมนยู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รองลูตัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไม่ค่อยไว้ใจแมนยูแล้วนะครับเล่นลูตันมากกว่าราคาในรอบสองชั่วโมงล่าสุดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ภาพรวมของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้น โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเคยเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งของแมนยูนะครับอย่างน้อยแต่เจ็บช้ำจากไหนมาเมื่อกลับมาอยู่ในบ้านก็จะกลับมาแกร่งเสมอครับแต่ตอนนี้แม้แต่ในบ้านตัวเองก็ไม่ค่อยไหวไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับแมนยูแพ้ในบ้านมาสองเกมติดแล้วในแปดนัดหลังสุดก็ยังเก็บชัยชนะได้แค่เพียงสามนัดและก็แพ้ถึงห้านัดครับทุกอย่างเนี่ยรวนพังต่อเนื่องไปหมดครับรวมถึงนัดล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกที่เกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้โคเปนเฮเกนมาสี่ประตูต่อสามทางที่นำไปก่อนสองลูกนะครับตอนนี้ก็เลยรั้งท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม เอ ครับ ส่วนลูตันครับได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกด้วยตั๋วใบสุดท้ายจากการเล่นเพลย์ออฟนะครับแน่นอนเป้าหมายหลักก็คือการที่จะไม่ตกชั้นครับแต่สิ่งที่ ต่างไปนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแชมไอพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็ยากเกินไปนะครับสำหรับลูตันเพราะเขาตอนนี้มีเพียงแค่หกแต้มจากสิบเอ็ดเกมครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ช็อกทั้งต่อทั้งโลกเลยนะครับด้วยการเสมอกับลิเวอร์พูลชนิดที่เกือบจะชนะได้ซ้ำนะครับลิเวอร์พูลต้องไล่ตีเสมอในนาทีที่เก้าสิบหกห้ากำลังใจน่าจะมานะครับเกมนี้กับแมนยูนะครับกำลังเมาเลยนะครับแมนยูน่าคิดมากๆว่าจะออกหน้าไหน ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันนะครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คุณเรื่องจบขอให้ รองครับลูตันลูกครึ่ง ก็มันไม่สามารถไว้ใจแมนยูได้อีกต่อไปครับแมนยูเนี่ยมีฝันร้ายจากเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนแรกนำศูนย์สองนะครับเป็นทีมอื่นนะเขาเล่นปิดเกมไปได้แล้วนะครับในสถานการณ์ในสถานการณ์ปกติเนี่ยแมนยูดันปิดเกมไม่ได้แล้วมีโอกาสอีกครั้งนำ สองประตูต่อสามก็ยังปิดเกมไม่ได้อีกนะครับตอนนี้เนี่ยแมนยูไม่ปกติครับไม่ปกติอย่างมากครับไม่มั่นใจเลยพร้อมทำผิดพลาดนะครับแล้วก็เสียประตูได้ตลอดโอเคครับแมนยูได้เล่นในบ้านเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เกมนี้ไม่ควรจะพลาดนะครับแต่การต้องยิงห่างสองลูกเพื่อกินตังเนี่ยลุงไม่มั่นใจเอาซะเลยนะครับเอาแค่สมมติว่าแมนยูต่อครึ่งลูกเนี่ยจะยิงได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เห็นลูตันเล่นกับลิเวอร์พูลมาแล้วเนี่ยให้กลัวใจนะครับอย่าลืมครับแมนยูเนี่ยล้าจากเกมกลางสัปดาห์มาบวกการเดินทางมาเอาจริงๆเนี่ยเต็งเนี่ยลุงไม่ค่อยชอบนะครับแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยขอรองไปทางลูตันดีกว่านะครับไม่สามารถไว้วางใจแมนยูได้ครับท่านประธาน ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับผู้จบให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำสามลูก เน้นนะครับดอกจันสกอร์ต่ำสามลูก ฟอร์มแบบนี้เนี่ยไม่กล้าเล่นสูงเลยนะครับโอเคแม้เกมล่าสุดเนี่ยแมนยูจะยิงถึงสามลูกครับแต่ย้อนกลับไปเกมลีกล่าสุดที่เล่นกับฟูแล่มกว่าจะได้ประตูก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ไม่มีอะไรให้หวังได้เลยส่วนลูตันเองครับถ้ามันจะยิงกระจุยกระจายกว่านี้เนี่ยก็คงไม่อยู่โซนแดงแบบนี้หรอกนะครับอ่าตอนนี้อยู่ที่สิบเจ็ดจะไม่โซนแดงสิแต่เกือบตกไปแล้วนะครับแมนยูเนี่ยลำพังนักเตะเจ็บก็ปวดหัวจะตายห่าอยู่แล้วนะครับยังมีปัญหาทั้งในหน้าปัญหาทั้งในในสนามนอกสนามอีกนะครับเป็นปัจจัยให้ต้องคิดถึงมากเกินไปแต่ที่น่าสนใจคือลูตันเองเนี่ยแม้รุกจะไม่ยิงแต่ก็แสดงผลงานที่ดีในเกมรับในช่วงหลังครับเสีย มากกว่าหนึ่งประตูเนี่ยเพียงแค่สามจากสิบนัดหลังสุดในทุกรายการไม่ค่อยโดนล่อน้ำบานแล้วนะครับสำหรับลูตันแล้วก็แปดจากสิบนัดนั่นแหละ แปดจากสิบนัดจบด้วยนะครับสามประตูหรือน้อยกว่านั้นแมนยูเนี่ยเกมนี้น่าจะมาเน้นเอาสามแต้มเน้นๆไว้ก่อนนะครับมากจากมากกว่าจะคิดถึงการถล่มประตูหรูหราการโชว์ฟอร์มสวยอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นไปสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คิดว่าแมนยูชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงว่าไม่น่าสนนะครับดูเกมผีกับฟูลแลมนะครับกลัวว่าดูว่ากว่าจะยิงกันครับโน่นเลยครับทดเวลาบาดเจ็บคู่นี้ดอกจันไปทางสกอร์ต่ำสามลูก ส่วนอีกเช่นเคยครับอีกสองทีมที่จบของฝั่งไว้เป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับคู่ที่สองก็ไปที่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันเกมระหว่างอาร์เซนอลกับเบอร์ลี่เตะเวลาสี่ทุ่มครับ ภาพรวมครับไปที่เจ้าบ้านก่อนอาร์เซนอลสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบสามเสียเก้ามีอยู่ยี่สิบสี่แต้มปัจจุบันอันดับที่สี่ส่วนเบอร์ลี่ครับสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้เก้ายิงได้แปดเสียยี่สิบเจ็ดครับมีอยู่สี่แต้มปัจจุบันอันดับที่สิบเก้าเป็นรองบ๊วยครับ เกมล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านชนะเซบีย่าสองประตูต่อศูนย์เซบีย่าจะตกไปเล่นยูโรป้าหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อ่าสิบเกมล่าสุดของอาร์เซนอลชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามชนะออดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนทีมเยือนเนี่ย ก็เกมล่าสุดครับเบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสองครับในเกมลีกสิบเกมล่าสุดของเบอร์ลี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดชนะออดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีหกจากสิบเกมเฮดมิดการเจอกันนะครับการเจอกันครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของอาร์เซนอลอาร์เซนอลเสมอกับเบอร์ลี่ ศูนย์ศูนย์ ครับ สิบเกมล่าสุดที่เจอกันนอนชนะหกเสมอสามแล้วก็เบอร์ลี่ชนะไปหนึ่งครั้งนะครับนอนทำได้ดีกว่าครับชนะถึงหกครั้ง วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยทีมอาร์เซนอลเนี่ยซื้อขายได้อย่างฉลาดครับการได้ดีแคนไลซ์มาเนี่ยเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะครับทำให้ทีมในแดนกลางมีสมดุลทั้งรุกและรับดีมากครับแล้วก็กลับมาสู้ต่อนะครับหลังจากฤดูกาลก่อนเนี่ยไปพลาดตอนท้ายๆ ถึงแม้เกมลีกล่าสุดจะแพ้นิวคาสเซิลนะครับแต่โดยรวมก็ยังไม่เป๋ในแชมเปี้ยนลีกก็เป็นจ่าฝูงครับหลังจากชนะเซบีย่านะครับก็ไม่กดดันแล้วในพรีเมียร์ลีกพวกเขาอยู่อันดับที่สี่โดยคะแนนห่างจากแมนซิตี้จ่าฝูงตอนนี้เพียงสามแต้มครับก็คอยเกาะไปเรื่อยๆแล้วก็คอยแช่งนะครับส่วนนะครับแชมป์ของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพไม่สามารถทนแรงเสียดทานของลีกสูงสุดได้นะครับเบอร์ลี่ อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ โดยมีเพียงแค่ สี่ แต้มจาก สิบเอ็ด เกมครับ แล้วก็ยังตกรอบคาราบาวครับนะครับ แพ้เอเวอร์ตันไป สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อดู สองสาม เกมหลังสุดจริงอยู่ที่เบอร์ลี่เนี่ยจะเลื่อนชั้นมานะครับ แต่ก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนี้ครับ มีหลายทีมเนี่ยที่เลื่อนชั้นมาแล้วผลงานน่าพอใจยกตัวอย่างเช่นฟอเรสต์ในฤดูกาลก่อนครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับเบอร์ลี่กับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการหนีตายแบบนี้มันไม่ผิดมันไม่ปกตินะครับ การยันเสมอได้ในเกมนี้เนี่ยถือว่าเบอร์ลี่น่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่จะทำได้หรือเปล่านะครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคุณดึงจบให้ ดอกจันต่ออาร์เซนอลสองลูก การที่แพ้นิวคาสเซิลในเกมลีกเกมล่าสุดและเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน และก็ด้วยมาตรฐานของทีมฟอร์มโดยรวมที่ค่อนข้างห่างครับ บอกได้คำเดียว สาม แต้มเท่านั้นนะครับ ที่นอนต้องได้ดังนั้น หนึ่ง ลูกมีแน่รอลูกที่ สอง เท่านั้นครับ แล้วก็น่าจะทำได้ครับ เพราะว่าอาร์เซนอลจริงๆเนี่ยก็แทบจะฟื้นทันทีนะครับ เห็นได้จากเกมที่ชนะเซบีย่ามา แล้วที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งฤดูกาลนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครในบ้านมา แปด เกมแล้ว แล้วก็เยี่ยมกว่าด้วยการชนะ สาม เกมหลังสุดนะครับ ชนะในบ้านนะครับ ชนะ สาม เกมหลังสุด แล้วก็รวมถึงการชนะแมนซิตี้ด้วยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นอกจากนี้ในสนามเหย้ากันเนอร์นะครับ อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ทุกครั้ง ส่วนเบอร์ลี่ครับฟอร์มย่ำแย่ครับ พวกเขาแพ้ห้านัดรวดโดยมีผลต่างประตูได้เสียยิงได้แค่สองแล้วก็เสียถึงสิบสี่ประตูนะครับ เห็นแบบนี้แล้วนอนแก้ตัวได้นะครับ นัดก่อนเนี่ยรัวไส้แตกแน่นอน สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับ ให้ไปที่สกอร์สูง สามจุดสองห้า ในเมื่อเต็งเนี่ยต่อแพ้แพงไปแล้วนะครับ ต้องยิงห่าง สาม ลูกถึงกินตังแต่ดังนั้นในส่วนของสูงต่ำลุงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดจะให้จิ้มก็คงไปทางสกอร์สูงครับ เพราะนอนแพ้มาในนั้นก่อนคงต้องรวนคืนนะครับ เรียกความมั่นใจ ถ้ามี สาม ลูกได้ในส่วนของเต็งก็น่าจะหวังลูกที่ สี่ ได้เช่นกันครับ ดังนั้นเป็นทางสกอร์สูง สามจุดสองห้า สกอร์ที่คาดคิดว่าอาร์เซนอลชนะ สี่ ประตูต่อศูนย์แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกน่าสนครับ ครึ่งแรกน่าจะมีประตู คู่นี้ส่วนตัวดอกจันต่ออาร์เซนอลสองลูก ส่วนคู่สุดท้ายครับเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างบอร์นมัธจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้คู่สุดท้ายของคืนเลยนะครับเตะที่เที่ยงคืนครึ่ง ภาพรวมนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนบอร์นมัธสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้เจ็ดยิงได้เก้าเสียยี่สิบเจ็ดมีอยู่หกแต้มปัจจุบันอันดับที่สิบแปดครับอยู่โซนแดงส่วนนิวคาสเซิลสิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอสองแพ้สามยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียสิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบแต้มปัจจุบันอันดับที่หกครับ เกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับก็บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบอร์นมัธแพ้กระจุยกระจายเลยนะครับหกประตูต่อหนึ่ง สิบเกมหลังสุดครับชนะแค่สองเสมอสองแล้วก็แพ้หกชนะออดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีแปดจากสิบเกมส่วนมากเดี๋ยวโดนเขาล่อครับ นัดล่าสุดของทีมเยือนนิวคาสเซิลครับเกมนัดล่าสุดก็คือเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบุกไปแพ้ดอร์ทมุนด์สองประตูต่อศูนย์ครับในเกมแชมเปี้ยนลีกสิบเกมหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะหกเสมอสองแล้วก็แพ้สองครับชนะออดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมเฮดทูเฮดการเจอกันครั้งหลังสุดเป็นการเจอกันที่บ้านของบอร์นมัธครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันบอร์นมัธชนะสองเสมอสี่แล้วก็นิวคาสเซิลชนะไปสี่ครั้งเป็นนิวทำได้ดีกว่า วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ ตอนนี้นะครับมีสี่ทีมเต็งจากข้างท้ายนะครับที่น่าจะต้องตกชั้นนะครับก็คือโควต้าตกชั้นมีสามทีมแต่มีสี่ทีมเต็งนะครับบอร์นมัธคือหนึ่งในนั้นครับเนื่องจากพวกเขาเก็บได้เพียงหกแต้มจากสิบเอ็ดนัดบอร์นมัธเนี่ยฟอร์มย่ำแย่ครับโดยแพ้นะครับห้าเกมจากหกเกมก่อนหน้านี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบอร์นมัธเนี่ยอิ่มตีนเลยนะครับแพ้แมนซิตี้ไปหกประตูต่อหนึ่งแล้วนัดนี้มาเจอนิวคาสเซิลที่กำลังหงุดหงิดด้วยนะครับโมโหหลังจากที่แพ้ดอร์ทมุนด์มาในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับพูดถึงนิวตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยดูจากภาพรวมอย่างน้อยก็ต้องจบ top four นะครับต้องไม่แย่กว่าฤดูกาลก่อนขณะนี้นิวคาสเซิลตามหลังพื้นที่ top four เพียงสี่แต้มนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือการที่ถูกแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแบ่งสมาธิไปซึ่งพวกเขาแพ้นะครับแพ้ในเกมล่าสุดมานะครับแพ้ไปกลับให้กับดอร์ทมุนด์เลยต้องมาดูว่าการจับปลาสองมือจะส่งผลร้ายต่อนิวคาสเซิลหรือเปล่าครับแต่อย่างไรก็ตามการเจอกระสอบทรายอย่างบอร์นมัธเป็นโอกาสที่ดีที่จะเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะครับหรือไม่ก็กระสอบทรายจะเด้งใส่หน้าหรือเปล่านะครับถ้าไม่ระวังดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับคู่นี้ลุงจ่มขอให้ แต่นิวคาสเซิลครึ่งครบลูก มันน่าแปลกนิดนึงนะครับที่มาเยือนทีมที่ฟอร์มแย่อย่างบอร์นมัธเนี่ยนิวมาต่อแค่ครึ่งครบลูกครับอันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับนี่เป็นสาเหตุที่ลุงบอกไว้ว่าลุงไม่ค่อยชอบเหลี่ยมเต็งนะครับพอเห็นราคาเพราะราคามันเนี่ยมันต่ำแปลกๆครับเหมือนล่อให้ต่อนิวคาสเซิลเลยนะครับฟอร์มของนิวเนี่ยชนะนอนมานะครับมาต่อบอร์นมัธแค่ครึ่งครบลูกเนี่ยมันน่าสงสัยนะครับว่ามันขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าแต่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยดูจากภาพรวมของทั้งหมดถ้าต้องให้เลือกเนี่ยก็ขอจิ้มนิวคาสเซิลอยู่ดีครับเพราะบอร์นมัธดูไม่มีอนาคตเลยนอกจากจะแพ้ห้าจากหกเกมหลังสุดครับยังโดนล่อไปถึงสิบแปดลูกแม้หนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นการเจอไอโหดจากแมนซิตี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่รั่วจริงก็ไม่น่าจะขนาดนี้นะครับโดยรวมนิวยังดูดีกว่ามากครับหงุดหงิดจากการแพ้ดอร์ทมุนด์มาด้วยครับถ้าจะมีคนชนะขอจิ้มไปที่นิวคาสเซิลดีกว่านะครับน่าจะระบายแค้นได้ สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า เน้นนะครับเหลี่ยมต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ด้วยความที่เต็งเนี่ยมันออกราคามาแปลกๆนะครับลุงขอหลบมาเล่นมุมต่ำดีกว่ากลัวนิวคาสเซิลจะยิงไม่ขาดนะครับหนึ่งความล้าจากเกมกลางสัปดาห์นะครับขณะที่บอร์นมัธเนี่ยอยู่กับบ้านนวดตีนดอนะครับสองแพ้มาในเกมก่อนเกมนี้ต้องการชัยชนะต้องการสามแต้มแต่มาเยือนนะครับลุงว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะเน้นนะครับจะระวังเป็นพิเศษถ้าเล่นในบ้านเนี่ยลุงคงต้องเล่นสกอร์สูงครับเพราะว่าต้องยิงเอาใจแฟนแต่เกมนี้มาเยือนนัดก่อนเนี่ยแพ้มาคงต้องมาเน้นมากกว่าอย่าลืมว่ากระดูกสันหลังที่ทำให้นิวคาสเซิลโชว์ฟอร์มดีในปีก่อนจริงๆคือเกมรับนะครับซึ่งปีนี้ก็ยังเป็นกระดูกสันหลังอยู่เพียงแต่บางเกมเนี่ยจะเน้นเกมรุกมากกว่าในเกมที่เน้นจริงๆเนี่ยอย่างเกมที่ชนะแมนซิตี้มานะครับหรือว่าเกมที่ชนะอาร์เซนอลมาเนี่ยนิวแพ็กเกมแน่นเลยนะครับส่วนบอร์นมัธเองเนี่ยเกมรุกคงหวังยากครับคงหวังจะแชร์แต้มมากกว่านั่นเป็นเหตุผลที่ลุงมองว่าเกมนี้เนี่ยจะแน่นๆหนืดๆนะครับเกมไม่น่าจะเปิดและก็น่าจะจบกันด้วยชัยชนะของนิวคาสเซิลนะครับเฉือนวิวไปสกอร์ที่คาดนิวบุกมาชนะได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า อันนี้รู้ว่าน่าสนนะครับนิวคาสเซิลอาจจะโถมเอาตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแล้วก็ไปพักผ่อนครึ่งหลังนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า สรุปทั้ง สาม ทีมที่ลุงจ่ม สี่สามสาม ให้เอาไปถล่มเว็บวันนี้ครับไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม ซี ซี แจกฟรีให้ให้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ คู่แรกครับ ให้รองลูตันลูกครึ่งนะครับ ไม่ไว้ใจแมนยูแล้วนะครับ รองลูตันไปลูกครึ่ง แล้วก็เน้นไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำสามลูก ส่วนคู่ต่อมาดอกจันต่ออาร์เซนอลสองลูกครับ แล้วก็ไปทางสกอร์สูง สามจุดสองห้า แล้วก็คู่สุดท้ายครับ ให้ต่อนิวคาสเซิลครึ่งครบลูก แต่เน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ชอบเหลี่ยมไหนเป็นพิเศษ อยากให้เน้นเป็นพิเศษดูที่ดอกจันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่างแมนยูกับลูตันนะครับ ชิงเครดิตฟรี สามร้อย บาทแจกจริงนะครับ เท่ากับวันนี้มี สอง เกม เกมทายสกอร์คู่ระหว่างแมนยูกับลูตันนะครับ กับเกมทายสเต็ปสามนะครับ ก็แอดไปที่ไลน์ไอ เอ็ม เอ็ม ซี ซี นะครับ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มีเกมมาให้ลุ้นเครดิตกันนะครับ แอดไปไลน์ไซ เอ็ม เอ็ม ซี ซี แจ้งให้เมนดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกันครับ ทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ